มื้อนี้ก็นะครับ มาฮอดนะครับ เขาฉกรรจ์นะครับ บ้านเขาดินนะพี่น้องเด้อ แต่เช้านะครับ มาติด 50 แรงก่อนคันแรกนะครับ คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ หลังจากขึ้นของเมื่อวานนะครับเด้อ เอาสี เอาเดินๆ เนี่ย เชิญ แอบทางที่กวาดมาหลาย แอบมาทางพี้ มันกวาดหลายโพดทางนั้น เอารถตู้มาขึ้นมาสามคันนะครับ เมื่อวานนี่ ก็มาฮอดแต่เช้าอยู่ครับ นอนอยู่ปั๊มน้ำมันเขาฉกรรจ์นะครับ เมื่อคืนนี่ก็ได้ โอเค เอาประมาณนี้ละ โอเค นะครับ เพิ่นก็ช่วงนี้ก็ปลูกมันกันเต็มเลยนะครับ เข้ามาหม่องนี้ บ้านเขาดิน ฝนตกพร้อม ปลูกมันพร้อมเลยช่วงนี้ บ้านเขาดินนะครับ ลุงชิน เขาฉกรรจ์จังหวัดอะไรฮะลุงชิน จังหวัดอะไรนี่ ฉะเชิงเทราใช่ไหม โอ้ บ้านเกิดนี่นา บ้านเกิดลุงชินนะครับเนี่ย <laughs> คนท่าตะเกียบนะครับ เอาละ ส่ำนั้นละ จวดแล้วนะครับ โอ้ ตุ๊กตา พอดีป่ะสดชื่นนี่ โอ้ย พอดีเลย ไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอด เออ เออ ได้ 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 พอดีเพิ่นมีเด็กน้อยนะครับ กุมารทองห้าตัวนะครับเด้อนี่ เพิ่นติดไว้นะครับ เอามา ของเพิ่นผ้าแปดผืนเด้อ เพิ่นพอเราสั่งแปดผืนนะครับ นอกนั้นผู้ละ 20 ผืนนะครับ เขาไอ้หินซ้อนกับไอ้ยังไง แถวไอ้อีหยังเนาะ ลืมละพี่น้อง มันหลายหม่องโพด <coughs> นี่ครับ 50 แรงนะครับ บ่ได้ถอดหยังจักอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ แยกระบบนะครับ ติดกับประมาณชั่วโมงครึ่งก็เสร็จนะครับ จะได้เดินทางไปเขาหินซ้อนต่อ แล้วก็ไปศรีมหาโพธิ์ของฟอร์ดแยกระบบนะครับ ผ้าห่มเอามาคลุมรถพอดีแหละนั่นนะ พอดีเลย ติดตั้งมาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เด้อ คันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ L5018 นะครับ อยู่ที่เขาฉกรรจ์นะครับ อำเภอฉะเชิงเทราเด้อเนาะ บ้าน เอ้ย อำเภอเขาฉกรรจ์ <laughs> จังหวัดฉะเชิงเทราเด้อลุงชิน โอ้ย มั่วอีหลีว่ะ ใส่แต่คน อันที่ว่าอันฉะเชิงเทราอะ สระแก้วแล้ว เขาเปลี่ยนเป็นสระแก้วแล้ว โอ้ย มั่วอีหลีว่ะ คนพื้นที่ท่าตะเกียบไหม มั่วโพด นี่ครับ L5018 สีน้ำเงินนะครับ สวยๆ เลยนะครับ คันนี้ ตัวนี้นะครับ เกาะสองผืนง่ายๆ นะครับ รุ่นใหม่หกหูนะครับผม มีกันกระชอกพร้อมนะครับ มีหูจับขึ้นรถนะครับ มีหม่องใส่ตะกร้าน้ำพร้อมนะครับ เดี๋ยวติให้นะครับ ลุงชินเรามารีวิว ยกให้เบิ่งนะครับ ใส่ดอกม่วง โอ้ย บ่อยากปานใดดอกม่วงนะ ใส่ อันเดียว ไปที่นี้เขาก็สิไปเขาหินซ้อนต่อนะครับ 45 แรงนะครับผม สีส้มนะครับ สีตัวรถ อันนี้ยกนะครับ แยกระบบไปดันปกติทุกอย่างนะครับ นี่ครับ M100 พู้นครับ สูงนะครับ พู้นแล้ว สวยงามนะครับ ตัวนี้สวยๆ นะครับ มีตัวนี้บ่ได้ถอด นี่ครับ รุ่นใหม่อีกแล้ว <laughs> ไปเปิดข้างหน้า ระวังตีนเด้อ เออ นี่ครับ อันนี้เปิดได้ปกตินะครับ นี่นะครับผม นี่ เอา เดี๋ยว เอาไว้ก่อน เอาไปดันลงให้เราก่อน เดี๋ยว ระวังเท้าเด้อ ลูกชิ้นมาเปิดกองหน่อย เปิดกอง เปิดกอง เออ นะครับ ฝั่งนั้น ฝั่งนั้น เออ เดี๋ยวไปให้ดูนะครับ เดี๋ยว เออ ดึงหูกระต่าย เออ เรามาถอดกอง มาถอดกองนะครับ เนี่ยมาถอดกอง เพราะว่ามีลูกค้าคนหนึ่งเพิ่นว่าถอดกองบ่ได้ว่าซั่น เอา เดี๋ยวสิถอดให้เบิ่ง นี่ครับ นี่แหละถอดกองนะครับ บ่แม่นกองเพลนี่ลุงชิน กองเด้อ กองรถ นี่ ถอด ถอด เออ ถอดให้หมด โอเค เนี่ย ถอดคืออย่างมันเจ็บทีเดียว ถอดอีก อีกใส่ไหนอีก นั่นเห็นปะ เป่าพูดๆ ได้เลยบัดทีนี้นะครับ นี่แหละ ถอดได้เบิดนะครับ ใส่คืนถอดแล้ว <laughs> นี่ครับ เบอร์โทรเขาก็ตามนี่แหละ นี่ใส่คืนนะครับ โอเค ให้แน่นๆ แล้วก็ใส่ฝาครอบเรียบร้อยนะครับ เอาอันปากอันปี้นั่นลงล่าง โอเคนะครับ นี่ครับ สะท้อนสงสะท้อนแสงมีให้เบิดนะครับ แล้วก็มีกุมารทองนะครับ ห้าตัวเฝ้ารถนะครับเด้อ สูงนะครับ สูงอีหลีนะครับ เลยรถ 10 ล้อนะครับ นะครับ สายไฮดรอลิกเขาก็เดินให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเด้อ หูกระจกอะเฮ็ดให้เรียบร้อย ตัวดึงก็ใกล้มือดีนะครับผม ตัวนี้ก็คอนโทรลอยู่ใกล้มือนะครับ นอนขับก็ได้นะครับ คนขับ นี่แหละครับ สวยงามนะครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิไปพ้อกันอยู่พุ้นละ เขาหินซ้อนกันต่อเลยนะครับ ถืกใจบ่ เต้ ถืกใจอยู่ อยู่บ้านหยังบอกพ่อเราเนี่ยก็หามีคนอยากกันนั่น
บ้านเขาดิน ตำบลหนองหว้า อำเภอเขาฉกรรจ์ครับ
มาเบิ่งได้ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งผลงานเฮาแม่นบ่พ่อ เนี่ยมาเบิ่งได้เลยนะครับ เหล็กก็เป็นเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับ นี่แหละ แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจสิสั่งบ่โดนจักหน่อยนะครับ ก็สิได้เร็วแหน่จักหน่อยนะครับ ช่วงงานบ่พีคแล้วนะครับ งานขูดมันนะครับ แต่ว่าก็ 20-30 คันผลิตต่อเดือนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ บ้านเขาดินนะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งได้นะครับ หรือผู้ใดอยากติดต่อก็ได้นะครับเด้อ นี่ติดต่อตามเบอร์โทรที่เฮามีให้นะครับ สองเบอร์ด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับผม